ก็มาพบกันนะกับ วิดีโอนะครับเฉลยข้อสอบนะวิธีทำข้อสอบนะสำหรับ ข้อสอบ แบบทหารบกนะครับนะข้อสอบแบบทหารบก นะมาที่ข้อ 24 นะครับข้อ 24 เนี่ยหลายคนน่าจะสับสนนะฮะเรื่องของการแบ่งลูกอมเนี่ยนะผมมีแนวคิดนะฮะให้นักเรียนเนี่ย มีความเข้าใจง่ายๆว่าในการแบ่งลูกอม 8 เม็ดให้เด็ก 4 คนเนี่ย ถ้านะครับนักเรียนเนี่ยมองว่า ลูกอม 8 เม็ดเนี่ยนะครับลูกอม 8 เม็ดเนี่ยลูกอมเม็ดที่ 1 นะครับ ลูกอมเม็ดที่ 2 3นะฮะ4 5 6 7 แล้วก็ 8 ลูกอม 8 เม็ดเนี้ยนะครับนักเรียน เอามันมาวางนะครับ เรียงเข้าแถวกันไว้ นะเอาอย่างนี้นะ เอามันมาวางเรียงเข้าแถวกันไว้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้มองว่าลูกอม 8 เม็ดเนี้ยนะครับ ถ้าจะแบ่งนะครับให้เด็ก 4 คนเนี่ยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8นะ ถ้าจะแบ่งให้เด็ก 4 คนเนี่ย มันก็เหมือนกับว่านักเรียนเนี่ยนะครับ เอาเราเนี่ยนะฮะเอา อะไรก็ตาม มาแบ่งคือมาคั่นมันไว้ นะครับ มันถ้าจะคั่นให้มันได้ 4 ขั้นเนี่ยนะฮะ ให้มันได้4กองเนี่ยนะฮะ มันต้องหาของมาคั่นเนี่ยทั้งหมด3ขั้น ในฟังนี้นะฮะ งั้นเปรียบไอ้ที่คั่นเนี่ยนะครับมันเหมือนกับสิ่งที่เราเอามาคั่น นะฮะ นั่นแสดงว่าเราจะสามารถคั่นลงไปตรงไหนก็ได้นะครับระหว่างลูกอมนะฮะ ซึ่งจุดที่เราจะคั่นเนี่ย มีทั้งหมดกี่จุดฮะ1นะครับ2ช่องว่างที่เราจะคั่นเนี่ยมีทั้งหมด กี่จุด3นะฮะ4นะ5 6และ7จุด 7จุดเนี้ยนะครับจำไว้นะฮะวิธีนี้เขาจะเข้าใจง่าย7จุดเนี้ยเราจะเอาของมาคั่นทั้งหมด3อย่าง เราจะเลือกคั่นได้ยังไง ก็เราจะเลือกคั่นนะครับ7จุดเนี้ยเลือกมา3จุด มันก็เปรียบเหมือนว่าเราเนี่ยแบ่งลูกอม8เม็ดเนี่ยออกเป็น4กอง ถูกไหมฮะ แล้วก็จะได้ว่าแบ่งเป็น4กองเนี่ยได้ทั้งหมดกี่แบบ ดังนั้นเนี่ยนะครับเอาตัวคั่นทั้งหมด3ตัวนะครับ3ที่คั่นเนี่ย นะที่คั่นนะคั่นให้มันเป็นกองนะฮะ กับ7จุดนะครับ ที่จะคั่น นั่นแสดงว่า เราก็จะสามารถใช้นะครับความเข้าใจตรงนี้ ไปพิจารณาว่ามันก็คือนะมีจำนวนวิธีเท่ากับมี7แล้ว7จุดเนี่ยเลือกคั่นแค่กี่จุดครับ7เลือก3เห็นไหม7เลือก3ไปใช้สูตร7เลือก3ก็ไปจบที่7แฟกหารด้วย7ลบ3แฟกนะครับ แล้วคูณด้วย3 fac คำตอบไปอยู่ที่7 fac นะ หารด้วย4 fac คูณ3 fac นะครับคำนวณขยาย factorial ออกไปนะครับ ก็จะได้7คูณ6คูณ5คูณ4 fac นะครับ ข้างล่างก็จะมี4 fac คูณกับ3 fac 4 fac ตัดกันนะครับ3 fac ไปตัดกับ6พบว่าจะมีจำนวนวิธีการแบ่งได้ทั้งหมด35วิธี เป็นวิธีที่น่าจะเข้าใจง่ายนะครับนะสำหรับการ ดำเนินการนะข้อ24นะ ถัดไปครับข้อ25ข้อ25นะครับใครเคยสอบชุดที่9เลยนะฮะ ก็จะรู้ว่าข้อสอบข้อนี้มันเป็นข้อสอบปัญหาเชาวน์นะครับ มันวัดความฉลาดของผู้ทำข้อสอบว่า ถ้าเราเนี่ยอ่านข้อความแล้วเราทราบว่าต้นถั่วของแจ็คผู้ฆ่ายักษ์เนี่ย โตขึ้นเป็น2เท่า ในตอนเช้าของทุกวัน บอกว่าถ้าเวลาผ่านไป20วันเนี่ยนะครับ ต้นถั่วเนี่ยจะมีความสูง1กิโลเมตร นะฮะ อยากทราบว่าวันไหนนะครับก็คือว่าวันที่เท่าไหร่เนี่ยนะ ต้นถั่วเนี่ยจะมีความสูง125เมตร1กิโลเมตรเนี่ยนะฮะก็คือ 1,000 เมตรนะครับ นะ เพราะนั้นเนี่ยนะครับข้อนี้โจทย์ไม่ได้บอกว่านะครับเรา จะต้องดำเนินการจากจุดเริ่มต้นก็คือต้นถั่วเนี่ยนะครับ มันมีความสูงเท่าไหร่นะ แต่ว่าเราต้องเข้าใจว่า ถ้าวันที่20เนี่ยดูนะฮะ นึกภาพนะฮะ ต้นถั่วเนี่ยสูง 1,000 เมตรนะครับ นี่คือวันที่20แสดงว่าถ้าใน1วันเนี่ยนะครับ ต้นถั่วมันโตขึ้นเป็น2เท่า แสดงว่าวันที่19เนี่ยนะฮะเห็นไหม ต้นถั่วเนี่ยก็จะสูงแค่อะไรฮะ500 เมตรนั่นเองเห็นไหม นะครับวันที่19มันไม่ได้มันลดฮวบไปนะฮะ เพราะมันโตเป็น2เท่าเห็นไหมครับ ดังนั้นวันที่18นะครับ วันที่18นะครับ ต้นถั่วก็จะ ลดลงมาอีกครึ่งหนึ่งนะก็คือ250เมตร และคำตอบก็จะปรากฏขึ้นตรงนี้นะครับก็คือ วันที่17เนี่ย นะครับวันที่17 ต้นถั่วก็จะลดลงอีกครึ่งหนึ่งนะครับก็จะเหลือ125เมตร เห็นไหมครับทำให้ข้อนี้นะครับเราก็ต้องตอบว่า ในวันที่14นะวันที่17นั่นแหละที่ต้นถั่วเนี่ยมันมีความสูงเพียงแค่125เมตรนะครับ เป็นต้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ25ก็จะไม่ยากนะถัดไปครับไปดูข้อ26เป็นเรื่องความน่าเป็นเนี่ยข้อ26ผมติดดาวเลยนะฮะเรียนนะ ผมติดดาวเลยนะครับว่าข้อนี้ หรือว่าวิธีการทำข้อสอบลักษณะนี้นะครับ จะเป็นข้อสอบทหารบกก็คือมันต้องใช้ความเข้าใจของเรื่องของความน่าจะเป็นตรงข้าม ข้อนี้โจทย์ถามหาความน่าเป็นที่จะไม่ถูกรางวัล นะครับ ซึ่งความน่าเป็นที่จะไม่ถูกรางวัลเนี่ยเราเนี่ยหายากนะครับ มันเยอะมากนะครับความน่าเป็นที่ไม่ถูกรางวัลเนี่ย ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเลยใช้ concept ว่าข้อนี้เราจะหาความน่าจะเป็น นะครับ ที่ จะถูกรางวัลอาจจะถูกรางวัลโอเคนะครับ แล้วเนี่ยใช้ความเข้าใจว่าความน่าจะเป็นบวกกับความไม่น่าจะเป็นเนี่ยเท่ากับ1นั่นแสดงว่าความน่าจะเป็นที่จะไม่ถูกรางวัลเนี่ยนะครับ PE นะครับที่จะไม่ถูกรางวัลเนี่ยนะฮะ ก็จะมีค่าเท่ากับ1ลบ PE นะครับ ของ นะครับ การที่ถูกรางวัล เป็นต้นนะ ตัวนี้นะครับข้อสอบทหารบกเนี่ยออกความน่าเป็นเนี่ยนะครับข้อสอบความน่าเป็นทหารบกเนี่ยออกเกี่ยวกับเรื่องนี้ทุกปีนะ ผมจำได้มีอยู่ปีหนึ่งที่ออก เรื่องของคนส่งสารนะข้อนี้ข้อนั้นก็ใช้กฎนี้นะครับ นะใครที่เคยไปสอบนะแล้วจำได้นะฮะ นะครับ ก็จะทราบว่าที่ผมพูดถึงเนี่ยมันคือข้อไหน นะครับ งั้นมาดูนะครับเราก็จะมานับกรณีที่ถูกรางวัลก่อนนะครับ มานับกรณีที่ถูกรางวัล กรณีนะครับ ที่ถูกรางวัล นะครับความน่าเป็นที่ถูกรางวัลที่1ครับนะก็คือได้1ส่วนหมื่น1ส่วนหมื่นที่รู้กันนะครับนะฮะ ว่าสลาก1ใบนะครับ จาก 10,000 ใบเพราะว่าสลากเนี่ยมันเป็นเลข4หลัก นะฮะ รางวัลที่2ครับก็มีอีก2นะฮะ2ในหมื่นครับ นะ รางวัลที่3ครับนะรางวัลที่3ก็มีอีก3ในหมื่นฮะ รางวัลเลขท้าย2ตัวครับเลขท้าย3ตัวนะมี2รางวัลครับ รางวัลเลขท้าย2ตัวมี2 3ตัวมี2รางวัลนะฮะ ก็จะมีความน่าเป็นที่ถูกรางวัลเลขท้าย2ตัวเนี่ยอยู่ที่ นะฮะ 3ตัวใช่ป่ะเลขท้าย3ตัวนะครับ20นะฮะในหมื่น นักเรียนพอเข้าใจไหมฮะ20ในหมื่นยังไง ก็คือมันจะมี สลากที่ถูกรางวัลเลขท้าย2 3ตัวเนี่ยเพียงแค่20ใบ นะครับเพียงแค่20ใบ จากหมื่นใบ และมีโอกาสที่จะถูกรางวัลเลขท้าย2ตัวเนี่ยนะครับ นะฮะ อีก100นะครับ ในหมื่น ดูนะครับดูนะฮะ มี1รางวัลนะครับมี1รางวัลก็คือ มี โอกาสที่จะถูกรางวัลเลขท้าย2ตัวเนี่ยก็คือ100ในหมื่น ทำให้โอกาสที่ถูกรางวัลเนี่ยตรงนี้เรียนไม่เข้าใจไหนพยายามไปทำความเข้าใจนะเนี่ย ตัว2 20ในหมื่นกับ100ในหมื่นเนี่ยนะครับ ตามจริงแล้วมันตัดทอนเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้แต่ผมไม่ตัดเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่ามันต้องการความน่าเป็นเนี่ยมาบวกกัน ก็สู้ทำให้ส่วนมันเป็นหมื่นมันก็ต้องทำให้ยังไงก็ทำให้ส่วนเป็นหมื่นอยู่ดีฮะ ปรากฏว่าไปอยู่ที่นะครับ126นะส่วน10,000นะ เป็นความน่าเป็นที่จะถูกรางวัลดังนั้นความน่าจะเป็นที่จะไม่ถูกรางวัลก็คือเอา1เนี่ย ไปลบกับ126นะส่วนหมื่น ได้ออกมาที่ 10,000นะครับคำนวณนะลบด้วย126นะครับหารด้วย 10,000 อีกทีหนึ่ง นะ คิดเลขนะครับนะคิดเลข 10,000 เนี่ย ลบด้วย126เนี่ยก็จะเหลือ 9,874 ส่วนหมื่นนะครับเป็นความน่าจะเป็น ที่จะซื้อ มีหางเลขบัตรเข้างานแล้วเนี่ยไม่ถูกรางวัลนะ ไปตรงกับตัวเลือกที่4จำ concept นี้ดีนะฮะการคิดค่าความได้เป็นตรงข้าม จะมีในข้อสอบทหารบก แน่นอนครับ ถัดไปครับไปข้อ27นะข้อ27ข้อ27เนี่ยนะฮะเป็นเรื่องความน่าเป็นเหมือนกันนะครับ เป็นเรื่องความน่าเป็นเกี่ยวกับการหยิบนะบอกกล่อง2ใบมีลูกแก้วต่างกันนะครับเขียนรูปนะฮะ กล่องละ5เม็ด กล่องใบแรกมาครับกล่องใบแรกนะ มีลูกบอลสีแดง3เม็ดผมให้สัญลักษณ์นะครับดอ1ดอ2ดอ3นะสีแดง3เม็ด นะครับ สีขาว1เม็ดสีขาว1เม็ดนะครับ แล้วสีดำดออำดำนะอีก1เม็ดนะ กล่องใบที่2นะครับ กล่องใบที่2เป็นกล่องที่ นะมีลูกแก้วอยู่ด้านใน5ลูกเช่นกัน ใช่ไหมครับ แต่มีสีแดง2เม็ดแดง1แดง2แล้วก็มีสีขาว3เม็ดขาว1กับขาว2และขาว3ความน่าจะเป็นของการหยิบนะครับบอกว่าถ้าหยิบลูกแก้ว2เม็ดเนี่ยจากกล่องนะฮะกล่องละ1เม็ด ให้หาความน่าเป็นที่ได้ลูกแก้วเนี่ยสีเหมือนกัน ดูนะครับใครก็ตามที่ไปสอบเตรียมทหารนะด้วยการทำความเข้าใจเกี่ยวกับความน่าเป็นนะครับแล้วจะต้องโยงนะ สมาชิกเนี่ยนะโยงแผนภาพนะครับแผนภูมิต้นไม้เนี่ยตลอดนะฮะทุกๆข้อเนี่ย นักเรียนไม่พร้อมนะ การคำนวณเรื่องของความน่าเป็นเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับถ้าจะให้ง่ายเนี่ยต้องคำนวณด้วยกฎของความน่าเป็น พวกกฎการต่อเนื่องกฎการไม่ต่อเนื่องอย่างเงี้ยนะครับใช้กฎการต่อเนื่อง ก็มาคิดว่าความน่าจะเป็นที่สนใจเนี่ยก็คือกรณีที่ได้ลูกแก้วสีเหมือนกันสีเหมือนกันมีกรณีไหนบ้างครับ กรณีที่1นะครับ ได้สี แดง นะครับ กับสีแดงทั้งคู่ เพราะฉะนั้นหยิบจากกล่องที่1ได้สีแดงความน่าเป็นจะได้เป็น3ใน5กล่องที่2ได้สีแดงนะครับความน่าเป็นเป็น2ในนะ2ใน5ได้ความน่าเป็นที่หยิบได้สีแดงเนี่ยเป็น6ใน25นอกจากนั้นเนี่ยยังมีกรณีที่2กรณีที่2ก็คือกรณีที่หยิบได้สีขาว กับสีขาวทั้งคู่ นะครับ กรณีที่หยิบได้สีขาวกับสีขาวเนี่ยก็จะอยู่ที่1ใน5คูณกับ3ใน5ได้ความน่าจะเป็นเป็น3ใน25ทั้ง2กรณีเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่สนใจทั้งคู่แต่ว่าทั้ง2เหตุการณ์เนี่ยเกิดแล้วจบ คนละแบบกัน ทำให้เป็นความน่าเป็นไม่ต่อเนื่องนำเอาค่าความน่าเป็นมาบวกกัน6ส่วน25บวกกับ3ส่วน25คำตอบข้อ27จึงไปจบที่9ส่วน25เป็นคำตอบที่3นะตัวที่3ถัดไปนะครับข้อ28เซตคำตอบนะฮะต้องการเซตคำตอบกรณีข้อ28เนี่ยมันเป็นหนึ่งในรูปแบบของการแก้สมการ exponential อย่างง่าย นะครับหลักการที่จะใช้นะครับนะแล้วก็รูปแบบที่ใช้ในการแก้สมการ exponential เนี่ยนะฮะ มันจะมีรูปแบบหลักนะที่นิยมใช้ก็คือการยุบพจน์สังเกตนะครับ ยุบยังไงนะเนี่ยนะในข้อ28จะให้มอง2กำลัง x เนี่ย ยุบเป็นพจน์ a นะครับทำให้สมการเนี่ยนะครับ นะเปลี่ยนรูปครับนักเรียน เปลี่ยนรูปนะครับ เป็น 4a กำลัง2บวก 3a นะครับ ลบ1เท่ากับ0จากนั้นเนี่ย concept นะครับก็คือใช้วิธีการแยกตัวประกอบ พบว่าแยกตัวประกอบนะฮะผมได้ 4a นะครับกับ a นะฮะ แล้วก็1นะครับเครื่องหมายเป็นบวกกับลบ พบว่าแก้สมการกำลังสองออกมาแล้วเนี่ยได้ a เนี่ยเป็น1ส่วน4หรือเห็นไหมครับ a เป็นลบ1จากนั้นดำเนินการเนี่ยคืนค่า a เนี่ยเป็นพจน์เดิมของมัน แล้วก็แก้อีกรอบหนึ่งนะครับ ดังนั้นพอคืนค่า a เป็นรูปเดิมของมันก็คือ2กำลัง x เนี่ยมีค่าเท่ากับ1ส่วน4นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะได้ x เนี่ยนะครับเท่ากับลบ2นะ หรือนะครับ2กำลัง x เนี่ยนะฮะ เท่ากับ1นะ จึงทำให้ x เนี่ยนะครับ มีค่าเป็น0นะฮะ เพราะฉะนั้นข้อนี้น่าจะต้องเช็คคำตอบด้วยป่ะครับนะผมว่านะฮะเห็นเฉลยมันเฉลยข้อ4นะฮะ นะ อ๋อไม่ใช่ครับ ไม่ต้องเช็คครับตัวนี้เนี่ย x a ตัวนึงเป็นอะไรฮะลบ1นะ งั้นกรณีที่เราใช้2กำลัง x เนี่ยเป็นลบ1นะครับ มันก็จะได้ x เนี่ยเป็นเซตว่างที่2ไม่มี x อะไรนะ2กำลังอะไรก็ตามไม่มีทางติดลบ1นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้เนี่ยนะครับก็คือเป็นเซตที่มีสมาชิกตัวเดียวคือลบ2นะไปตรงตัวที่4ถูกต้องแล้วนะฮะ และถัดไปนะครับข้อ29นะครับ ให้หาเซตคำตอบของอสมการนะครับเซตของคำตอบอสมการข้อนี้อ่ะ นักเรียนสังเกตนะครับ ผมเนี่ย จะ ใช้คุณสมบัติ ลอการิทึมนะครับ ตัวแรกเนี่ยดึง2ลงมา คูณกับล็อก x ฐาน3เปลี่ยนนะครับ ล็อก3ฐาน x กำลัง1ส่วน2เปลี่ยนเป็น1ส่วน2นะครับ x กำลัง1ส่วน2เท่ากับ20ส่วน3ก่อน เสร็จแล้วไอ้ล็อก3ฐาน x กำลัง1ส่วน2เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถเอาเลขชี้กำลังเนี่ย นะครับค่าหลังล็อกกับค่าฐานล็อกมาเป็นเศษส่วนได้ นั่นหมายความว่าสมการเนี่ยก็จะเหลือ2นะครับ ล็อก x ฐาน3บวกกับ1หารด้วย1ส่วน2นะฮะ ก็จะกลายเป็น2ล็อก3ฐาน x เท่ากับ20ส่วน3ผมยุบพจน์ทันทีนะอ่ะยุบนะครับ ล็อก x ฐาน3เนี่ยเป็น a นะครับจำไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจะได้คุณสมบัติลอการิทึมมีประการหนึ่งนะไอ้ล็อก3ฐาน x เนี่ยมันก็จะกลับเศษเป็นส่วนก็คือ1ส่วน a งั้นสมการเนี่ยครับมันจะถูกเปลี่ยนเป็น 2a นะครับ บวกกับ2ส่วน a นะ เท่ากับ20ส่วน3ผมว่า ดำเนินการทำให้ส่วน3มันหายไปก่อนก็ได้นะฮะ เอา3คูณตลอดทั้งสมการ ผมก็ได้ 6a นะครับ บวกกับ6ส่วน a มีค่าเท่ากับ20แก้สมการนะครับย้ายข้างรวบสมการปกติได้ 6a กำลัง2ลบ 20a บวก6นะเท่ากับ0แล้วผมค่อยเอา2หารตลอดจริง2ตัดได้นะเอา2หารตลอดตรงนี้ได้ 3a กำลัง2ลบ 10a นะครับ แล้วก็บวก3เท่ากับ0จัดการแยกตัวประกอบนะ 3a นะครับ กับ a นะฮะแล้วก็3กับ1แน่นอนเครื่องหมายนะครับเป็นลบกับลบ เพราะนั้นเนี่ยแก้สมการออกมาแล้วได้ a เนี่ยเป็นเศษ1ส่วน3หรือ a เนี่ยเป็น3คืนค่านะครับเพื่อแก้สมการอีกชั้นหนึ่งก็คือค่า a เนี่ยมันเป็นอะไรฮะ log x ฐาน3มีค่าเท่ากับ เศษ1ส่วน3เพราะฉะนั้นเห็นไหม สลาย log ครับ x ก็จะกลายเป็น3ยกกำลัง1ส่วน3อีกช็อตหนึ่งนะครับก็คือ log x ฐาน3เนี่ยมีค่าเท่ากับ3เพราะฉะนั้นนะครับ x ก็จะมีค่าเป็น3กำลัง3พบว่าทั้งคู่นะครับใช้เป็นคำตอบได้ นั่นหมายความว่าเซตคำตอบก็จะไปจบอยู่ที่3กำลัง1ส่วน3และ3กำลัง3นะเป็นคำตอบของอสมการ เพราะนั้นนะครับข้อที่29นี้ก็จะได้ตรงตัวที่1งั้นสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็นะครับได้ทั้งหมด2แผ่นพอดีนะครับก็